ยามเย็นก่อนค่ำนะครับ ก็เข้ามาในโรงเรียนอีกรอบหนึ่ง ไปที่โรงเกษตรเอาว่าเก็บไก่ครับ เอาไก่เข้าคอก แล้วก็ให้อาหารปลาดุกครับ วันนี้มืดครึ้มนะครับ มืดครึ้มเพราะว่าฝนตกทั้งวันอากาศ ปิดนะครับ โอเค นี่คือบรรยากาศยามก่อนพระอาทิตย์ตกของโรงเรียนนะครับ ลุงพานลุงก็มาเปิดไฟปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ บังเอิญผมมีกุญแจ ก็เลยมาอีกรอบหนึ่งนี่ไฟ หน้าประตูโรงเรียนก็เปิดเรียบร้อยแล้ว ค่ำคืนก็มีแสงสว่างนะครับ เรียบร้อย ฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วครับต่อไปไปโรงเกษตรกันนะครับ ตอนนี้บ่ายสี่โมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ช่วงฝนตกตก ของวันที่ยี่สิบห้าครับ วันที่ยี่สิบห้าเดือนพฤศจิกา มาให้อาหารปลาดุกอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบบ่าย กิน กินหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ให้ ประมาณครั้งละเกือบเกือบครึ่งเกือบครึ่งเกือบกิโลนะครับ ให้ครั้งละประมาณกิโลกว่าๆกินอิ่มแล้วนะครับ วันละสองรอบ ตอนนี้ปลาดุก สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา สามเดือนกว่าแล้วนะครับ ลงเมื่อวันที่แปดสิงหา ก็ตัว ตัวโตพอสมควร เอ่อปลาดุกเลี้ยงบ่อปูนปัญหาคือโตช้าครับ ต้องกินอาหารเยอะๆ แต่ว่าเราให้อาหารวันละแค่สองมื้อ ก็จำกัดอาหาร นี้นะครับ ก็โตพอสมควร ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับ มันจะได้โตไวๆ นี่ผมตอนนี้ได้น้ำฝนลงมาเยอะครับ ก็น้ำ น้ำบาดาลก็ไม่ต้องใช้เยอะ เอาเฉพาะน้ำฝนแล้วก็ถ่ายเททิ้งทุกวันครับ สลับน้ำเปลี่ยนน้ำ โอเคนะครับ ต่อไปเราไปที่ ไก่กัน คอกไก่ครับ อากาศครึ้มดีนะครับ นี่ไก่ สี่สิบกว่าตัวครับ ตอนนี้ก็ เหลืออยู่สี่สิบ สี่สิบเจ็ดตัวแล้วนะครับ แต่ว่าไก่ไก่เล็ดงอนพันธุ์ผสมพื้นบ้านเหลือสองตัว มันมีทั้งหมดก่อนหน้านี้เจ็ดตัว แต่ว่าโดนหนูคาบไปเสียห้าตัวครับ เสียดายอยู่เหมือนกัน ไม่รู้จะแก้ยังไง เพราะว่าหนูมันมาช่วงกลางคืน แล้วก็เราก็ไม่มีกรง ที่จะขังครับ แล้วก็รุ่นที่สองเนี่ยอีกแม่หนึ่งออกมาทั้งหมดสิบสองตัวอ๋อสิบเอ็ดตัว ออกมาสิบเอ็ดตัวหรือตัว <laughs> เหลืออยู่ตัวเดียว สงสารเหลือเกิน ครับเหลืออยู่ตัวเดียว ก็ ก็เลยต้องปล่อย ส่วนแม่มันเนี่ยผมก็แยกไปไว้อีกที่หนึ่งครับ ไม่อยากอยู่กับแม่เพราะว่าแม่ถ้าอยู่ในคอกนี้แม่มันก็จะจิกไอ้พวกนี้ครับ สงสารไอ้พวกนี้ แม่ลูกอ่อนมันดุเกินไปก็เลยต้องแยกจับไปอยู่อีกคอกหนึ่งให้ไปอยู่กับตัวผู้ซะ จะได้ไข่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ เหลือสองตัวไม่รู้จะจะรอดไหม พยายามจับให้มันจะอยู่กลางคืนนะต้องเอามาขึ้นกรงนะครับ ถ้าไม่ขึ้นกรงเนี่ยหมด หนูกินหมดครับเนี่ยเป็นอุปสรรค เวลาทำอะไรครับมันมีประสบการณ์จริงๆเลย ถ้าไม่มีประสบการณ์เนี่ยไปไม่รอดครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นจริงๆเลย ทฤษฎีเนี่ยบนโต๊ะนี่สวยหรูนะครับ อยากทำโน่นอยากทำนี่โอ้ ทฤษฎีเพียบ แต่ ถ้าไม่ปฏิบัติก็จะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับนี่ก็เลยปฏิบัติดูอ๋อ เลี้ยงไก่มันต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตลอด พอมีหนูก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องหนู ฝนตกก็แก้ปัญหาเรื่องฝนครับ แต่พรุ่งนี้เช้าเนี่ยตั้งใจว่าจะเอา ไวนิลมามาปิดตรงนี้นะครับเพราะฝนมันสาดเข้ามาได้ เดี๋ยวกลัวไก่จะเป็นหวัด นะ ตอนนี้ผมทำวัคซีน ฝีดาษเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ ไก่มีภูมิต้านทาน ความจริงมันน่าจะทำก่อนหน้านี้ครับแต่ว่าเนี่ยประสบการณ์อีกเหมือนกัน ไม่ลองไม่รู้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นจริงๆนะครับ ต้องปฏิบัติถึงจะรู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง แต่พรุ่งนี้เช้าก็ต้องซื้ออาหารมาตั้งหนึ่งกระสอบเพราะอาหารก็หมดแล้ว ช่วงนี้ปิดเทอมทำให้ เศษอาหารไม่มีครับต้องใช้ ปลายข้าวสารกับ แกลบกุ้งเปลือกกุ้งที่ซื้อมาจากกยอ ที่ไก่บางตัวก็กิน ผมผสมแกลบกุ้งกับข้าวสารให้มันกินครับ เพิ่มเพิ่มธาตุเหล็ก จริงไก่ก็น่ารักนะครับ กระเพาะเต็มเลยโอ้โห ตกเย็นขึ้นมาในกระเพาะ กระเพาะเต็มเลยเหนียง เหนียงไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไม่มีเลยทำไมไม่กินอ่ะฮะ ไม่มีเหนียงเลยเธอ ฮะตัวนี้เต็มอึกเลยไอ้ตัวนี้เต็ม ตรงนี้ก็เต็ม อืมตัวนี้ก็เต็มเหนียงเต็ม แต่บางตัวไม่มีไอ้ตัวนี้ไม่มีเลยทำไมไม่กินนะ ไม่ไม่กินนะไม่สบายเหรอฮะป่วยเหรอ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะหน้าตาก็สดสดใสอยู่ แต่ไม่กินนะ อันนี้กลุ่มนี้ไม่สบายครับ เรียบร้อยครับเก็บไก่เสร็จทุกตัว มืดพอดีครับ ความสว่างเริ่มหายไป เพิ่มแสงหน่อยนะครับ อยู่ในกรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สี่สิบกว่าตัวมีไอตัวขาวอยู่ตัวหนึ่งด้วย โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับหมูมาทั้งลมทั้งฝน ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ ห้าโมงครึ่ง เรียบร้อยครับแล้วไก่เงียบสนิทเข้าสู่ที่นอนครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูอีกเล้านะครับที่เป็นเล้าเลี้ยงแม่ไก่กับพ่อพันธุ์ไก่บ้านนะครับที่เอาไปไว้อีกอีกอีกห้องหนึ่ง เพราะว่าไว้ห้องนี้ไม่ได้มันมันจิกกันมันกัดกันต่อยกันก็เลยไปแยกครับกลัวไก่ไข่จะจะตายครับ เดี๋ยวไปดูอีกที่นะครับ อยู่ในห้องนี้นะครับมืดเลยค่ำแล้วมองไม่เห็นแล้ว มีแม่ไก่อยู่สามตัวแล้วก็พ่อไก่หนึ่งตัวครับ ให้มันเขี่ยในห้องนี้เต็มที่ไปเลยครับมืดมองไม่เห็น ปิดประตูก่อนนะครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเลี้ยงจิ้งหรีด เคยเลี้ยงจิ้งหรีดครับแล้วก็น้ำในหลังบนหลังคามันรั่วใส่จิ้งหรีดตายหมด ก็เลยเลิกเลี้ยง แล้วก็เอาไก่มาใส่แทนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้ามีเวลาก็จะ ก็จะทำรังให้มันนะครับเพราะมันมันจะไข่แล้ว ไอ้สองตัวนั้นเริ่มจะไข่แล้วครับแต่อีกตัวหนึ่งเพราะเพิ่งแยกลูกมาได้สองวัน ก็คิดว่าคงยังไม่ไข่ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อย กลับบ้านได้ครับ นี่คือภารกิจของครูเกษตรชอวครับ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับพอเป็นประสบการณ์ แกไม่ค่อยดีแล้ว โอเคครับลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ